ความจริงเกี่ยวกับสุขภาพและข้อกล่าวหาต่อทักษิณที่คุณคงยังไม่รู้ ในวันที่ หก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เก้านาฬิกา ณ ด้านหน้าเรือนจำกลางคลองเปรม บริเวณถนนงามวงวานแขวงลาดยาวเขตจตุจักรกรุงเทพมีการเยี่ยมญาติครั้งที่ สิบสี่ ของนายปิฎกสุขสวัสดิ์หรือ ปอ สามีของนางสาวแพทองธารชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรี โดยเข้าเยี่ยมนายทักษิณ ชินวัตรผู้กำลังคุมขังอยู่ในเรือนจำ ซึ่งนายวิญญัติชาติมนตรีทนายความประจำตัวนายทักษิณก็ร่วมเข้าเยี่ยมภายในเรือนจำ โดยจากการเยี่ยมนี้นายปิฎกเปิดเผยว่าสุขภาพของนายทักษิณโดยรวมยังคงดีและนายทักษิณก็บอกว่าอยู่จะครบสองเดือนแล้ว ในวันอาทิตย์นี้ความเอ เป็นคน active ก็จะมีคิดมากหน่อยในช่วงนี้ เพราะนายทักษิณพอได้ยินข่าวสภาวะบ้านเมืองตอนนี้ก็รู้สึกเป็นห่วง แต่ที่น่าสนใจคือ ทนายวิญญัติชาติมนตรีเผยว่านายทักษิณได้แจ้งเรียนตามตรงว่าไม่เคยเกี่ยวข้องกับขบวนการสแกมเมอร์หรือพนันออนไลน์ใดๆและเตือนอย่าโยงสแกมเมอร์ขู่ฟ้องดำเนินคดี ซึ่งนี่เป็นจุดที่คนใหญ่ๆหลายคนอาจจะพลาดไปว่าการกล่าวหาโดยไม่มีหลักฐานอาจส่งผลกระทบต่อชื่อเสียงของบุคคลนั้นๆและนี่ก็เป็นจุดที่ทนายวิญญัติต้องการให้ทุกคนเข้าใจว่าการกล่าวหาโดยไม่มีหลักฐานนั้นไม่ใช่เรื่องที่ควรทำและนี่คือสิ่งที่คนใหญ่ๆหลายคนอาจจะไม่เห็นด้วย ทนายวิญญัติยังเผยอีกว่านายทักษิณไม่เคยเกี่ยวข้องกับนายเบนสมิธนอกจากแค่รู้จักกันและนี่ก็เป็นจุดที่อาจจะเกิดความขัดแย้งว่าการที่นายทักษิณไปรับประทานอาหารร่วมกับนายเบนสมิธก็อาจจะเป็นเพียงการไปรับประทานอาหารร่วมกันเท่านั้นแต่ไม่ได้หมายความว่ามีการร่วมลงทุนในธุรกิจใดๆกัน คำถามที่คุณคงอยากรู้คำตอบ ทนายวิญญัติยังเผยว่านายทักษิณอยู่มาจะสองเดือนแล้ว และสุขภาพโดยรวมยังดีอยู่เพราะพยายามดูแลตัวเองอย่างดีแต่นายทักษิณก็มีความเครียดเพราะอยู่ด้านในจะสองเดือนคนไม่เคยก็จิตตกได้และนี่ก็เป็นคำถามที่คุณอาจจะอยากรู้ว่าการอยู่ในเรือนจำนานจานจะส่งผลต่อสุขภาพจิตของบุคคลนั้นๆอย่างไร สิ่งที่คุณคงต้องการทราบ ทนายวิญญัติยังเผยว่านายทักษิณมีความเป็นห่วงพี่น้องประชาชนห่วงบ้านเมืองพอสมควรเพราะช่วงนี้เห็นมีปัญหาเกี่ยวกับอาชญากรรมและปัญหาที่เกิดขึ้นอยู่ในสิ่งที่นายทักษิณมีวัตถุประสงค์อยากจะปราบปรามเรื่องพวกสแกมเมอร์มาตลอดแต่พออยู่ด้านในก็ทำอะไรมากไม่ได้และนี่ก็เป็นสิ่งที่คุณคงต้องการทราบว่าแม้นายทักษิณจะอยู่ในเรือนจำแต่ก็ยังมีความสนใจในปัญหาของประชาชน คำถามสุดท้ายที่คุณคงต้องการตอบ ทนายวิญญัติยังเผยว่านายทักษิณไม่เคยเกี่ยวข้องในเรื่องขบวนการเหล่านี้ ทั้งหลอกลวงสแกมเมอร์พนันออนไลน์ใดๆทั้งสิ้นและนี่ก็เป็นคำถามสุดท้ายที่คุณคงต้องการตอบว่าการกล่าวหาโดยไม่มีหลักฐานนั้นไม่ใช่เรื่องที่ควรทำและคุณคงต้องการให้ทุกคนเข้าใจว่าการกล่าวหาโดยไม่มีหลักฐานนั้นอาจส่งผลกระทบต่อชื่อเสียงของบุคคลนั้นๆและนี่ก็เป็นจุดที่ทนายวิญญัติต้องการให้ทุกคนเข้าใจ คำถามสำหรับคุณ หลังจากอ่านบทความนี้คุณมีความคิดเห็นอย่างไรกับการกล่าวหาโดยไม่มีหลักฐานและคุณคิดว่าการกล่าวหาโดยไม่มีหลักฐานนั้นมีผลกระทบต่อชื่อเสียงของบุคคลนั้นๆอย่างไร